ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานออกสลากกาชาดจังหวัดปทุมธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหตุสองคนร้ายฝ่าฝืนกฎอัยการศึกขับรถจักรยานยนต์กราดกระสุนปืนใส่แก๊งกระบะซิ่งตายหนึ่งเจ็บหนึ่งทีมงานน้ำหวานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบซอยเทพกุญชรสองหลังชาวบ้านร้องเรียนถนนพังนานนับปี
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง แอล ซี Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตและท่านผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับเริ่มต้นกันที่ข่าวผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการออกผลรางวัลสลากกาชาดจังหวัดปทุมธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าเมื่อวานนี้ที่ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนายพงศธรสัจจะชลพันธ์ได้กรุณาเป็นประธานในพิธีออกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนางประภาสิริสัจจะชลพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีนะครับบรรยากาศทั่วไปในการออกรางวัลนะครับมีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากมาร่วมเป็นสักขีพยานในการออกรางวัลสลากกาชาดของจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยได้มีตัวแทนของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นำวงล้อนะครับมาติดตั้งเพื่อทำการออกรางวัลบริเวณชั้น จี ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับโดยให้ธิดากาชาดพร้อมด้วยรองตำแหน่งต่างๆขวัญใจมหาชนเป็นผู้ดำเนินการหมุนวงล้อนะครับซึ่งจากผลการออกรางวัลเมื่อวานนี้ปรากฏว่าโดยผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นรถยนต์เก๋ง Honda City รุ่น หนึ่งจุดแปด เอส เอ ที นะครับมูลค่า แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทได้แก่ผู้ที่ซื้อสลากกาชาดหมายเลข เจ็ดสามแปดเจ็ดแปด นะครับส่วนรางวัลที่สองเป็นรถกระบะ Toyota New Hilux Vigo Double Cab นะครับ สองจุดห้า อี วี เอ็น ที นะครับมูลค่า เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนั้นเป็นผู้ที่ซื้อสลากหมายเลข เจ็ดหนึ่งสี่สองหก นะครับและรางวัลที่สามนะครับเป็นรางวัลทองคำหนักสิบบาทมูลค่า สองแสนสามพัน บาทผู้ที่รับรางวัลก็คือผู้ที่ซื้อสลากกาชาดหมายเลข หนึ่งสองห้าแปดศูนย์ นะครับส่วนรางวัลที่สี่นะครับเป็นทองคำหนักห้าบาทมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทผู้ที่รับรางวัลเป็นผู้ที่ซื้อสลากหมายเลข สี่ สอง แปด สาม สาม นะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับสามารถที่ติดต่อรับรางวัลได้นะครับที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีภายในหกสิบวันนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลของสลากกาชาดจังหวัดปทุมธานีประจำปีนี้นะครับส่วนผมและทีมงานก็ซื้อเหมือนกันครับแต่ไม่ถูกข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับสองคนร้าย ฝ่าฝืนกฎอัยการศึก ก่อเหตุอาชญากรรมมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างละหนึ่งราย ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าพันตำรวจโทบุญเรืองพันธนูสารวัตรเวรสอบสวนสภ.ธัญบุรีนะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีการใช้อาวุธปืนยิงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนำตัวส่งโรงพยาบาลธัญบุรีนะครับไปที่เกิดเหตุนะครับช่องทางด้านขวาสุดของถนนรังสิตนครนายกขาออกที่จะเลี้ยวขวามุ่งหน้าถนนลำลูกกาพบรถยนต์กระบะลักษณะแต่งซิ่งจอดอยู่จำนวนสองคันมีรอยกระสุนปืนจนกระจกแตกละเอียดคันแรกเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นไททันสีเทาหมายเลขทะเบียนทอถุงทอถุงหนึ่งแปดเก้าสามกรุงเทพมหานครฝากระโปรงหน้ารถมีคราบเลือดจำนวนมากประตูรถฝั่งขวาถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดจำนวนหนึ่งนัดจนเป็นรูโหว่นะครับคันที่สองเป็นรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตสีน้ำเงินลักษณะแต่งซิ่งหมายเลขทะเบียนต่อเต่าจอจานห้าหนึ่งหกเก้าหมวดจังหวัดกรุงเทพมหานครมีร่องรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนไม่ทราบขนาดเช่นเดียวกันเข้าที่บริเวณประตูด้านขวาและกระจกขวาเป็นรูพุนจำนวนเก้ารูนะครับข้างกันบริเวณแนวบาริเออร์เกาะกลางถนนนะครับก็พบรอยถูกยิงจนเป็นรูปูนแตกจำนวนห้ารูห่างกันบริเวณศาลารถประจำทางซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่จำนวนสิบเอ็ดกระปลอกนะครับเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนซึ่งขับขี่รถและโดยสารมากับรถยนต์กระบะยี่ห้อเชฟโรเลตสีน้ำเงินถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลธัญบุรีนะครับทราบชื่อคือนายธนชัยหรือดาบสุขทิพย์คงคาอายุสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสาม หมู่ที่หนึ่งตำบลรำไซอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเป็นเจ้าของรถยนต์คันดังกล่าวคมกระสุนเจาะเข้าที่บริเวณลำคอจำนวนสองนัดเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับส่วนนายสุทธิพรน้อยแก้วอายุสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่แปดหมู่ที่หกตำบลลำไทร อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีผู้โดยสารมาเบาะข้างนะครับคมกระสุนเจาะเข้าบริเวณลำคอจำนวนหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัสแพทย์อยู่ระหว่างการรักษานะครับทางด้านนางสาวสุพรรษานะครับจิตมานะอายุยี่สิบสองปีเพื่อนผู้ตายขับรถยนต์ตามหลังผู้ตายมาเปิดเผยว่าตัวนี้ตนเองพร้อมพรรคพวกนะครับประมาณสิบคนได้นำรถยนต์ที่ทำการปรับแต่งเครื่องยนต์จากร้านสมหมายเซอร์วิสจำนวนห้าคันไปประลองความเร็วที่สนามแข่งรถบางกอกเดรกอเวนิสจำกัดตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสองมาสามรางวัลหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันจึงพากันเดินทางกลับบ้านเมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุนะครับโดยมีรถพรรคพวกจำนวนสี่คันจอดรอสัญญาณไฟจราจรอยู่นั้นก็มีคนร้ายเป็นชายจำนวนสองคนคล้ายจะมาดักรออยู่บริเวณป้าย รอรถประจำทางฝั่งตรงข้ามหนึ่งในคนร้ายสวมเสื้อสีชมพูสวมหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบใช้อาวุธปืนยิงรัวเข้าใส่จำนวนสิบนัดซึ่งยิงมาจากฝั่งตรงข้ามก่อนที่คนร้ายจะวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์แบบหญิงยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นฟีโน่สีฟ้าที่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งสตาร์ทรออยู่หลบหนีไป ทางด้านพันตำรวจเอกนิรุตนะครับประสิทธิเมธผู้กำกับสภ.ธัญบุรีเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนดำเนินการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุโดยละเอียดพร้อมกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปก็ถือว่าเป็นอาชญากรรมที่รุนแรงนะครับในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีคนเราทุกวันนี้ยิงกันง่ายนะครับต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับ พิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนห้าชั้น ของทางโรงเรียนในสังกัด เทศบาลนครรังสิตโรงเรียนดวงกมลครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าเมื่อ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของวันนี้นายธีรวุฒิกลิ่นกุศลนายกอาร์ตนะครับได้กรุณาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนห้าชั้นโรงเรียนดวงกมลนะครับตำบลประเทศปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีต่อมานะครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปก็ได้มีการเจริญพุทธมนต์นะครับหลังจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็ได้มีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะครับประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครรังสิตท่านธีรวุฒิกลิ่นกุศลนะครับก็ได้ทำการจุดธูปเทียนบูชาฤกษ์นะครับโหราจารย์ประกอบพิธีบวงสรวงนะครับคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติพร้อมกันบริเวณลานพิธีนะครับจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีนะครับโหราจารย์นำประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครรังสิตพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติพระภิกษุสงฆ์เจริญมนต์คาถาและประพรมพุทธมนต์เป็นการเสร็จพิธีนะครับหลังจากนั้นก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันในส่วนผู้ปกครองก็ได้มีการพบปะครูประจำชั้นและรับทราบผลการเรียนของน้องๆนะครับรวมไปถึงมีการรับชำระค่าเครื่องแบบและก็ค่าอุปกรณ์นักเรียนด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆโรงเรียนดวงกมลด้วยนะครับที่จะได้มีโอกาสใช้อาคารเรียนห้าชั้นในอนาคตต่อไปต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับอบต.คลองสามจัดกิจกรรมเพื่อการกุศลครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะครับได้ทำการจัดแข่งขันออฟโรดนะครับหารายได้สนับสนุนการด้านการศึกษาผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่สนามแข่งขันฟอกออฟโรดนะครับซอยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีท่านดรวิรศักดิ์ฮาดดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนายนิพนธ์แก้วธรรมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามพร้อมคณะผู้บริหารเป็นประธานเปิดการแข่งขันออฟโรดเพื่อการกุศล Fox โฟร์ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับครั้งที่สามเพื่อหารายได้สนับสนุนโรงเรียนบ้านบึงตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายสมทรงชินวโรนะครับประธานกลุ่มฟรังออฟโรดประเทศไทยนะครับขออภัยถ้าเกิดอ่านผิดพร้อมชาวคณะให้การต้อนรับทางด้านท่านดรวิรศักดิ์ฮาตานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามกล่าวว่าการแข่งขันออฟโรดถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงของชาวตำบลคลองสามให้ประชาชนนอกพื้นที่ได้รู้จักนะครับจึงให้การสนับสนุนงบประมาณจำนวนหนึ่งเพื่อการใช้กิจกรรมทั้งนี้จะผลักดันให้เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของชาวตำบลคลองสามในหนึ่งปีจะมีการจัดแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งครั้งเพื่อหาเงินทุนเพื่อการศึกษานะครับซึ่งทางด้านนายสมทรงชินวโรนะครับประธานกลุ่มฟังออฟโรดประเทศไทยเปิดเผยว่าได้ดำเนินการจัดการแข่งขันเป็นครั้งที่สามนอกจากจะเป็นการสร้างความสำคัญความสามัคคีและยังเป็นการกระจายชื่อเสียงของชาวตำบลคลองสามให้คนทั่วไปได้รับรู้และที่สำคัญเงินที่ได้รับจากรับสมัครการแข่งขันประเภทต่างๆจะนำไปมอบเพื่อการศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านบึงหมู่ที่สิบสี่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีและจะดำเนินการจัดการแข่งขันอย่างนี้ต่อไปเพื่อเพื่อการศึกษาของเด็กไทยก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะครับท่านดรวิรศักดิ์ฮาตาและท่านประธานกลุ่มฟรังออฟโรดประเทศไทยนะครับคุณสมทรงนะครับที่ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมเพื่อการศึกษานะครับต่อไปเป็นช่วงน้ำหมานคลายทุกข์วันนี้น้ำหมานลงพื้นที่ซอยเทพกุญชรสองกับปัญหาถนนพัง
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์อยู่ที่บริเวณถนนเทพกุญชรสอง ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกับความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องถนนพัง ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณถนนเทพกุญชรสองเลียบคลองแอนหนึ่งตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าถนนเทพกุญชรสองแตกเป็นแนวยาวและทรุดเป็นช่วงๆตลอดเส้นทางทางทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบพบถนนแตกเป็นแนวยาวและทรุดจริง ชาวบ้านสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากรถบรรทุกดินเพื่อมาถมที่สร้างหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งและยังบอกอีกว่ารถบรรทุกดินนี้วิ่งกันทั้งวันทั้งคืนวิ่งกันแบบนี้ถนนไม่แตกไม่ทรุดได้ไงอยากถามนายกเทศบาลเมืองท่าโขงว่าจะรับผิดชอบแทนบริษัทผู้รับเหมาหรืออย่างไรช่วยแจ้งและดำเนินการแก้ไขให้ชาวบ้านได้หายข้องใจได้ไหมครับทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ขอวิงวอนท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าโขงท่านในไทยทองปางช่วยดูแลเรื่องถนนพังให้ชาวบ้านด้วยครับไม่ได้รับความเป็นธรรมมีเรื่องร้องเรียนแจ้งน้ำหมานคลายทุกข์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้านะครับ
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง แอล ซี Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ ยี่สิบสี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมมีเรื่องร้องเรียนแจ้งน้ำหมานคลายทุกข์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้านะครับ